สวัสดีครับสวัสดีครับ
งำไม่ได้ไม่งั้นอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์นะครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่นิวบอกว่าอะไรบ้างนะ
ลืมบีฟหมดแล้ว
เราต้องยืนไง
ยืนตามระเบียบเลยครับ
หรือว่า
พี่พี่เงินซ้อน
อ่ะ
เอาพี่เงินอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
อยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง
เป็นไปบาทที่หนึ่งปะ
ดำไหมครับ ดำใช่ไหม บังกันไหมครับ
หน้าเป็นเงา ก็จะได้ครับ
ได้ปะ อุ้ยพี่เอิร์ธ
ตรงไหนไม่ของใคร
พีคไม่ใครทีนี้
อันนี้นี่ไม่ใช่นี่หรอ
หนีบเลย
ถ้ามันหนีบไม่ได้วางข้างล่างเลย
มันต้องหนีบ
ไม่ซ้อนไหล่แต่ไม่ซ้อนหลังเจอซ้อนไหล่
ซ้อนไหล่ไม่ซ้อนหลัง เราอยู่ไหล่
เราต้องยืนเอียง
ครับ
พี่ไม้พี่ไม้
เอาละ
เดี๋ยวถ้าบาสมาบาสอยู่ไหน
ยืนเอียงนะยืนเอียงยืนเอียงซ้อนไหล่กัน
นี่มาแล้ว
ตอนนี้เขาไลฟ์ไปแล้วนะลูกยืนเอียงซ้อนไหล่กันหน่อยนะครับ ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเลยครับ
จังค่ะ
พี่เงินขยับไปอีกนิดนึง
อ๋อโอเคได้งั้นขออนุญาต
เราซ้อนไหล่กันหน่อยนะ อย่ายืนหันตรงนะ
ได้ไหม
เอาปุ๊บปุ๊บขออนุญาต
อ่าเดี๋ยวนี่
ขยับ
นิดนึงขยายหน่อย
เห็นผมไหมครับ
ไลฟ์อยู่นะเด็กๆได้ไหมเอ่ย
It's okay
ได้ได้ได้นี่ได้อยู่ แถวแถวนี้
ถ่ายซ้อนเข้าไป ได้ไหมครับ
ชื่อดี
ได้เนาะ ครับผมงั้นเริ่มเลยนะ สามสองหนึ่งสวัสดีนะสามสองหนึ่งไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาถึงเอาเลย
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนเลยจ้ะ
ที่บั
เอ่อ
แนะนำแนะนำไปเลยลูก
ครับก็สวัสดีครับผมเงินนะครับอนุภาพหนึ่งสดใสครับ
เออ
สวัสดีครับ โอ๊ตครับธาราธรพุ่มโพธิงามครับ
สวัสดีครับ ปอนด์พลวิทย์นะครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธกัสมนนัทครับ
สวัสดีครับบาสบาสเด็กอ้วนครับ
ครับ สวัสดีครับแม็กกี้รัชตะครับ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
สวัสดีครับบิเวอร์พัสพลครับ
สวัสดีครับกอล์ฟพัสธรนะครับ
สวัสดีครับพายสรันวุฒิครับผม
เดินทางมาถึง อี พี พิเศษด้วยเป็นยังไงบ้างกับอันนี้ อาบาสเลยอะ
ครับ
ต้อง
final อี พี แล้ว
คุณนะคะ
ก็
เป็นยังไงบ้างกับ final นี้ที่หลายคนอยากดู
สำหรับผมใจหายครับ เพราะไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันไอตอนจบไวขนาดนี้ครับผมก็ยังรู้สึกสนุกกับการดูตัวละครที่เราเป็นอยู่ แล้วก็ที่ทุกคนเล่นอยู่ครับผม
ไม่งั้นพี่ให้รีวิวแต่ละคู่ว่าตัวเองพอมาถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยคู่แต่ละคู่มันมีความลงเอยยังไง หรือว่ามันยังไม่ลงเอยยังไง เอาคู่อ่ะปอน
ปอนกับเอิร์ธ
ปอนเอิร์ธก่อนคู่เราเป็นยังไงบ้าง
คู่เราเป็นไงบ้างล่ะครับ ก็โรแมนติก
หวานจ๋อย
หวานจับใจมากๆ ตั้งแต่ต้นจนจบครับผม ก็อยากอยากอยากรอดู อี พี สุดท้ายมากๆ เพราะว่าตอนที่ถ่ายก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันโรแมนติกมากครับ
พี่แม็กกับน้องบาสนะ
ก็เอาจริงๆโจฮันออสเดินมาถึงเอ่อ อี พี สุดท้ายแล้วเนาะก็เอาจริงๆมันหลาย ๆ ปมมันได้เคลียร์ไปบ้างแล้วนะเคลียร์ไปเกือบหมดแล้วแหละ แล้วก็อาจจะมี อี พี สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีแบบเอ่อหวานบ้างเออซนบ้างแบบว่าจูจีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องลองดูต้องลองดู
ต้องลองดู
นะครับ
ใช่
ที่ผ่านมามันคือยังหวานไม่ได้
ยังยังหวานไม่พอครับเดี๋ยว อี พี นี้หวานกว่าเดิมอีกเอ
อ
เป็นไงบ้างบาสอะตัวละครเราเป็นยังไงบ้างหวานแค่ไหน
เคยหวานตอนไหนดีกว่าครับตัวละคร
หน้าหวานไง
อ๋อหวานที่หน้าใช่ไหมพี่จริง
ผมอยู่นิ่งๆครับ
ๆ ตัวละครผมมันซุกซนอ่ะเออแต่
ถามว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะจบแล้วเนี่ยเงินเราได้ใช้หนี้หมดไปหรือว่ายังไง
ยังไม่เห็นมันใช้สักบาทเลยครับตอนนี้
ใช้แต่ตังค์เพื่อนนะ
มันหมดหรือว่ามันได้พอกพูนเข้ามา
ตอนนี้ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วครับ ใช่ มีกำไร
มันมีหนทางหากำไรเพิ่มไหม
อ่าน่าจะมีเยอะเลยฮะจากเป็นหนี้สู่กำไรนะตอนนี้
แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน
ครับไม่ได้ซื้อเลยครับ ได้ด้วยเงินครับ
ไม่ได้ซื้อเลยครับ
ได้ด้วยเงิน
อะไรวะ
เว้นแปลกๆนะ
ครับ
ต้นหลิวกับพี่
ครับ
คู่เรายังไงคะ จะได้แบบ
มันจะเริ่มยังหรือว่า
จะได้คุยกันจริง ๆ จังๆเมื่อไหร่
สิบหก อี พี ที่ผ่านมามันได้เริ่มหรือยัง
มันก็ต้องรอดูเนาะว่าวันนี้มันจะแบบได้คุยกันไหมอะไรอย่างนี้
เพราะจริงๆวันนี้แบบเป็น อี พี พิเศษ ซึ่งแบบทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครคู่เราแบบเป็นยังไงเพื่อส่งต่อแบบไปยังต่อๆไปอะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ไม่แต่ว่าจะมีไหมไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ใช่
เกือบกลับลำไม่ทัน
ไม่คือคือจะมีไหมไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตามนิยาย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีไหมแล้วมันมีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
มันมีไหม
ไม่น่า
มีอะไรครับมีอะไรครับ
ไม่มีไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่กันพูดแบบกลัวมันไปเรื่อยแล้ววะ
ครับ
เป็นไงบ้างคู่เรา
ครับ
หวานหวานมากของเรา
เปล่าครับ
ของเรานี่ผมเลยครับคือตรงข้ามหมดเลยครับ
ใช่
ซึ่งจากในในซีรีส์ก็คือเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย คือเจอแล้วแต่ว่าไม่ได้คุยแล้วก็เหมือนเรามีอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นภูมิหลังอยู่แล้ว ที่ทุกคนได้ดูกันครับ ก็มารอดูกันว่าในวันนี้จะเป็นยังไงครับผมซึ่งส่วนเรื่องอนาคตเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลอง
อย่าย้ำบ่อยสิ
ไอ้
คู่เราเป็นยังไง spoil คู่เราให้ติดตามถ้าในอนาคตมันมีจริงนี่พี่ช่วยแล้วนะ
อ่ะ
ยังไงคู่เราให้ spoil นิดนึงให้ขายไว้ถ้ามันมีจริง
อ่าเร็วยังไง
ถ้ามันมีโอ้โหถ้ามันมีจริงก็ก็ดีแต่ว่าก็ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็อยากให้ติดตามมากกว่า
อยู่อยู่ดีก็ดึง
ไม่ได้เศร้า
คู่เขาเป็นดราม่าไงก็ต้องดึงเศร้านิดนึง
เขาเรียกว่าเล่นแบบ method
เออนี่
ไม่ติดหวานกับคู่สองคู่
ไม่ติดครับไม่มีแทบจะไม่มีหวานเลย
แล้วเราหมั่นไส้มาสองคู่แรกมัน
ไม่หมั่นไส้ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว
มันจะได้แบบว่าครบรสอะไรเงี้ยครับอ่ะสมมติว่าถ้าสุถ้าเกิดนะครับ
อ่า
หวานหมดเลยเงี้ยเนอะ
จริงๆอะไรเงี้ย ก็จะมีคู่พี่เงินด้วยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบก็ตัดกันเลยก็เป็น feel แบบไซไฟ
แต่มันเขาพูดเขาพูด
รู้เยอะด้วยนะ มึงรู้เยอะมาก แล้วมึงก็ย้ำจัง
ไม่รู้จะมีไหม
ไม่รู้จริงๆฮะไม่รู้
ไม่รู้ย้ำหลายรอบแล้วนะ
ตอนแรก
ต้องลุ้นครับ
เออ
เขาบอกไปแล้วอ๋อครับผมลุ้นว่าจะมีหรือเปล่าครับ
เอาอีกแล้ว
คู่ผมเหรอครับ ก็เป็นแบบไม่ได้เจอเลยครับ ก็ต้องรอดูว่า part สองจะมีหรือเปล่า ก็พยายามพยายามพยายามแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
ประมาณไหนเรื่องราวของคู่พี่เป็นประมาณไหนพี่
เรื่องราวของคู่ผมเหรอครับ
ประมาณประมาณ
ก็ ประมาณว่าเอ่อผมเป็นหมอแปลกครับ แล้วก็มาเจอกับน้องดาวตกที่มี sense
อ่า
บางอย่าง ซึ่งผมมีความต้องการบางอย่างที่ต้องการจากตัวเขา
เอ้ย
บ้างแปลกๆอีกแล้ว
ต้องการอะไรจากน้อง ต้องการตามนิยายหรือว่า
ถ้าพูดมันจะเป็นการ spoil ครับ
อ่า
ฮะรอดูแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
โอ้ย
ละครไม่เคยเจอน้องเราเรามีถามผู้กำกับไหมว่า สิบหก อี พี ทำไมเราไม่สวนกันเลยหรือว่าเจอกันบ้างไหมหรือว่า
อาจจะเจอ อี พี สิบเจ็ด
ถามทุกวันเลยครับ ก็ไม่ได้เจอครับ ก็มันยังไม่ถึง part เรารอก่อน
อ้าวมันมี part เรา
รอก่อนที่กำลังคิดอยู่ว่ามันจะมีจริง ๆ หรือเปล่า
อ่า
อ๋อแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปตามนิยายครับ
อ่า
ถ้าถ้าตามแบบไทม์ไลน์จริงๆอ่ะของผมมันจะเกิดขึ้นประมาณปีสี่
อ่า
ซึ่งทุกคนเขาก็จะมีความรักหมดแล้วเหลือผมที่ยังแบบงงๆอยู่
อ่า
ปีสี่ปีนี้มันจะได้มีมั้ย
ปีสาม
ปีสามเนาะ
ปีสามครับ
เออเรารักกันตั้งแต่
เอาปีสี่ครับขอบ
โอเค
ของผมปีสี่ครับวันนี้ปีสาม
อ่า
ถูกถูกถูก
ในปีนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ครับครับหมายถึงว่ารอลุ้นกันรอลุ้นกัน
โอ้จะช่วย
โอ้เป็นไงบ้างเออ
ช่วยพี่เขาไหมลูก
ช่วยกูด้วย
ช่วย
ช่วยกูด้วย
ก็เอ่อถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อ part หนึ่งครับเราก็จะแบบเห็นความหวานของสองคู่นี้ครับ แล้วก็เอ่อสำหรับตัวดาวตกก็ยังไม่ได้เจอพี่อาทิตย์เลยครับ เพราะว่าเขาวันๆเขาก็วาดรูปอย่างเดียวเลยครับ ใช่ครับ ส่วน part สองเป็นยังไงก็ปล่อยไปได้ของอนาคตครับ
อ่า
อ่ะแล้วถ้านิยามคู่เราเป็นยังไงบ้าง
นิยามคู่เรานะครับ
เอออันนั้นหวานอันนี้หวานมากอันนี้ดิ่งมาก
อันนี้อาจจะแบบเผ็ดๆนิดหน่อย
เอ
A little bit spicy
เออ
จริงๆเงินสามารถทำตามในเหมือนในนิยายได้ไหมเพราะว่า เอ็น ซี ค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นภาพ
ครับก็ได้หมดเลยครับเพราะเราเป็นนักแสดงไงครับ
นี่
ทำให้แซ่บที่สุดเลย
เออ
หมายถึงการแสดง
ถ้าเกิดขึ้น
ถ้าเกิดขึ้นต้องรอลุ้นกันครับ
เนี่ยแหละพอย้ำอย่างเงี้ยแหละ
พี่นิวบอกว่าพี่นิวส่ง
ไอ้ลุ้นกันลุ้นกัน
อยากพูดเลยพูดเลย
อะไรจริงก็คือปอนด์-เอิร์ธ-แม็กกี้-บาสจะอยู่ในอนาคตไหม
อยู่ในอนาคตไหมอยู่ในอนาคตไหม
ถ้าถ้าถ้าตามในนิยายถ้าตามในนิยายมันก็เป็นโคจรทั้งหมด
นี่ครับนี่ครับแต่ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ
ว่าจะมีหรือเปล่าใช่ต้องลุ้นต้องลุ้นไม่รู้ครับต้องลุ้นครับ
ไม่ลุ้นเอ้ยไม่ลุ้นเอ้ยไม่รู้เอ้ยเออถูก
พี่นิวกับหมัดแล้ว
คนก็หารหารกันไปสิ
เออ
คนละประโยค
ในสิบคนเนี่ยคนละสองหมื่นคนละสามหมื่น
ก็ได้นะ
ค่าปรับมาอ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใครอะคะ
ไทเกอร์เดือนหนาว
เมื่อไหร่เราจะกล้าบอกเราสักที
เออ
อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
เรามีอนาคตเหมือนเขาไหมคนเหมือนสี่คู่นี้ไหมมี
ก็เป็นเรื่องในอนาคต
ลุ้นต้องลุ้นเอา
ยังบอกไม่ได้
จะข้าม friend zone เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ครับอันนี้คือให้บอกเลยไหมหรือยังไง
เออมาจีบอะไรตรงนี้
เรามันจะเป็นคลินิกฆาตกรรมใกล้ฉันนะเหยินทั้งเหยินทั้งฮอปแล้วเราอ่ะรู้ตัวได้ยังไง
อืม
ดูแล้วมั้ง
รู้แล้วมั้ง
เดี๋ยวรอติดตาม สิบเจ็ดนี่ไง
เธอสองคนฟังสนใจ
ได้ไหม
ให้ยืมมันดู
คนก็เชียร์คู่เราเยอะไงจะได้เห็นไหมคะ
ตอนนี้ไงตอนนี้ไงใครจะไปรู้ เพราะว่าเรามีการซบไหล่กันไหมหรือยังไง
อืม
อยู่ๆก็มาซบงงมาก
หนึ่งไม่สงสารเพื่อนแปดคนที่ยืนเลย
จริงยืนเการอแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วคู่เรานิยามเป็นไงคู่อื่นนึงเขาแบบแซ่บมากเรานิยามคู่เรา
ไงดีวะ
เอาเลย
นิยามคู่เราเหรอ
จืดมากบอกเข้าไป
เรื่องจะรู้เรื่องยังจะรู้เรื่องได้ยัง
มึงจะคุยกันรู้เรื่องยังตอนนี้
อันนี้ไปไหนพี่แบ๊กไปถึงตัวละครหรือหมายถึงตรงนี้
ถึงตรงนี้แหละ
คือผมอ่ะไม่รู้มันจะพูดอะไร
รอรอพายพูดไงรอพายพูด
เราพายพูด
แต่เรายืนยันว่าเราคู่กันใช่ไหม
คู่กันครับ
โอเคพี่สบายใจ
มันหวาน
รู้ยังไงวันนี้
ไอ้คนเชียร์ก็ปวดหัว
หนักกว่าพี่เงิน
ก็ให้บอกเออมันพอมัน
จริงหนักกว่าพี่เงิน
ก็เรียกร้องหารู้สึกไงกับ feedback กลับมา
ผม
ไม่หมายถึงว่าใครจะ
เชียร์ไหมใครก็ได้
เพื่อนเนี่ย
บาสไปเลย
เอาบาสเอาแฟนๆเหมือนทวงคืนอยาก
ทุกวันพฤหัส
วันพฤหัสมันต้องมีแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่มีเป็นยังไงบ้างที่เราได้รับ feedback จากแฟน
พฤหัสน่าจะไม่มีแล้วอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
พฤหัสที่ผ่าน
พฤหัสที่ผ่านมา
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
พฤหัสพฤหัสที่แล้วเป็นเป็น special clip
อ๋อใช่ใช่เป็น special clip
ต่อที่ต่อ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่านั่นแหละเหมือนที่บอกว่าใจหายแล้วก็รู้สึกว่ามันจบเร็วไปมัน ก็ อ่ะ
หมายถึงว่าแฟนๆอ่ะเขามี feedback เรามายังไงที่
ทุกคน
ชอบฮะ
แทงไปแล้ว
จูนนะจูน
เอาไป
เฮ้ยค่อยๆนะ
อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วมันมันไม่ได้มีเป็น อี พี
อ่า
เอออาทิตย์วันที่แล้วมันเป็นแค่ special clip
Special clip
มันหายไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ก็เดี๋ยวมันก็หายไปหลายอาทิตย์อยู่ดี
ไม่ใช่ คือที่ผ่านมาบาสฟังพี่
เอามา
บาสฟังพี่
ไม่มีมันต้องรอดูในโรง
ครับ
ที่ผ่านมามันเลยไม่มี
ครับ
ว่ามันขาดอะไรไป
ครับ
หรือว่าต้องให้พี่แม็กซ์แปลอีก
แล้วแล้วผมจะช่วยอะไรเขาได้ครับ ผมผมยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยตอนเนี้ย
สิ่งที่ปั่นกระแสมาติดเทรนก็คืออ๋อเหรอช่วยอะไร
ไม่ก็ หมายถึงว่าขอบคุณอ่าขอบคุณที่ช่วยกันปั่นมาถึงอาทิตย์ที่ ล่าสุดอ่าแต่ล่าสุดมันไม่มี ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าแบบเออใจหายเหมือนกันที่มันไม่มี
เออ
แล้วอาทิตย์หน้ามันก็จะไม่มีอีกเนี่ยมันก็ยิ่งใจหายไปใหญ่นะฮะ
เออ เออ
แต่ก็ขอบคุณสำหรับ feedback ที่ทุกคนชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ่า
แล้ววันนี้เราจะได้เห็นอะไรใน อี พี สิบเจ็ด
เห็นทุกอย่างเลยครับ เพราะมันจบ อี พี นี้แล้ว แล้วทุกอย่าง
เห็นทุกอย่างเลยเหรอ
บทสรุปทุกอย่างจะอยู่ใน
spoil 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 ก่อนถึงบ่ายสอง spoil นิดนึง คนไหน spoil ได้
มีตะลึงไหม
เอ่อครบครบรถละกัน
มี
อ่า
พี่เงิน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 
พี่กัน spoil ได้
พี่เคยคิดในใจไปแบบ
อะไรนะครับ
spoil
อี พี นี้เป็นยังไงบ้างสิบเจ็ด spoil นิดนึงว่ามันมีอะไรที่แบบน่าติดตาม
ก็ก่อน
ต้องลุ้นกันครับ
รอเล่นรอเล่น
เอ
เจ็ดอะเท่าเท่าที่เท่าที่ผมรู้มาคร่าวๆก็คือ มันจะเป็นเอ่อในเรื่องของโจฮันนอร์ทแบบเข้มข้นมาก
อ่า
ค่อนข้างที่จะ
ก็ต้องอยู่แล้วแหละ
love scene เลยแหละ
เออ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยอยู่
เฮ้ย
แล้วก็มีมีอาจจะมีเห็นเห็นคนอื่นด้วย เห็นผมบ้างเห็นต้นฟ้าบ้างเห็นบ้างเพราะว่า อี พี ก่อนๆมันค่อนข้างที่จะออกมาน้อยนิดนึง
อ่า
มึงมึงดูหน้าพี่นิวดิทุลุ้น
เออลุ้นลุ้นมากอ่ะพี่นิวลุ้นจัด
ผมทำได้พี่ครับผม
ตอนไหนแล้วตอนไหนที่มันจะได้ออกเยอะๆสำหรับเราอ่ะคู่เรา
ผม
เอาอีกแล้ว
ต้องลุ้นกัน
ผมว่าน่าจะอยู่ในใน part สองครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องลุ้นอีกแล้ว ทุกคนต้องลุ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน
อ่ะได้ไหมพี่ถามพี่ถามสมมติสมมติถ้าอนาคตไม่มี part สองอ่ะ คิดว่าเราจะมาเยอะไหมคิดว่าเรามาไหม
ไม่มา
ก็ต้องลุ้นกัน
ก็ยังไม่มาอยู่ดี
ก็คือจบวันนี้แล้วก็ไม่มาอีกแล้วเหรอหรือว่าไงลูก
อาจจะต้องรอดูครับ
แล้วเรามามา part สองถ้าสมมติมันมี part สอง
ต้องลุ้น
เอาให้เขาสมมติเขาสมมติ
สมมติสมมติ
สมมติว่าเกิดขึ้นละ
สมมติว่าเกิดขึ้นจริง
สมมติว่าเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเรามามา part สอง
มาแน่นอน
มา
ผมขึ้นเลยครับ
part สองคือมาปีนี้นะ
เกิดอะไรขึ้นทำไม
ผมคิดว่า คิดว่าใช่ไหม
ให้ไง
อ่าถามไป
ครับครับ
นอกจาก
ส่งให้ไง
ที่ได้ดูกันมีเซอร์ไพรส์อะไรฝากแฟนๆไหม
เอ่อมีคำผมเหรอครับ
ก็ก็
เตรียมโชว์มาแต่ละคู่เตรียมโชว์มายังไง
พูดบ้างพูดบ้างไป
ก็มีแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้ครับใช่มีโชว์เล็กๆเป็นเพลงซีรีส์ก็เป็นเพลงแบบสนุกๆอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งปันความสุขกันไปนะครับ
ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้คู่เราเราบอกว่าคู่เราก็จะแบบว่าได้เห็นว่าการต่อเป็นยังไงกับ part สองในอนาคตมันมีใช่ไหม
อะไรนะฮะ
สำหรับคู่เราหมายว่าเขาบอกว่า อี พี สิบเจ็ดมันปูไปถึง part สองในอนาคต
ครับ
ใช่ไหมมันมีใช่ไหมเรามาใช่ไหม
วันนี้เหรอครับวันนี้ถ้าวันนี้มีครับ
เออ
ใช่
part สองเรามาไหมในอนาคต
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจ
คือเอาให้ได้
ต้องลุ้นต้องลุ้น
อ่ะต้องลุ้นครับผมพี่เลยครับต้องลุ้น
อ่ะคู่อ่ะคู่ปอนกับเอิร์ธเตรียมอะไรมาวันนี้
เตรียมอะไรมา
เอ่อ
เตรียมความสวย
นั่นแหละค่ะ โอ๊ตบอกไปแล้วค่ะ เตรียมความสวยมา เตรียมความสวยมาค่ะ เดี๋ยวเราดูความสวยความหล่ออะไรไป
แล้วโชว์เชอ
ไม่โชว์ ไม่โชว์
ไม่โชว์
โชว์ไปแล้ว
ไม่เน้นโชว์เน้นเดินเดิน
เน้นเดินเดิน
อะไรอย่างงี้แค่นั้นพอ
เรานอนนะนอนนะคู่เราเขาเดิน
อ่ะคู่เราบอกว่า
ครับ
สวยเดินเดินคู่เราอ่ะ
คู่เรา
สับ
นอนนะนอนนะ
บ่ต้องนอนตอนนั้น
อ่ะคู่เราสับๆครับ
เออพวกเราแบบสับ
สับแบบสับเลย สนุกสนานแน่นอน
แล้วก็
เงินเงินคู่เราเตรียมอะไรมามั่ง
ครับ วันนี้เหรอ
เตรียมไม่
ต้องลุ้นกันต้องลุ้นกันครับ
คือมาแน่ครับวันนี้
มาแน่ครับมา
เอ้ยต่ออยู่คำเดียวละ
ที่มาแน่กับ
ร้องเพลงครับผม
ให้
ส่วนส่วนของคนนี้เรายังอยู่ใช่ไหมเราขึ้นเวทีด้วยนะ
ขึ้นครับขึ้น
เป็นเตรียมอะไรมาบ้างอันนี้นึง
ก๊อฟโรยตัวลงมา
เฮ้ยมาแล้ว
แต่ไม่มีสลิง
โรยอย่างเดียวไม่มีสลิง
อ่ะแล้วบีเวอร์ต้นหลิวเตรียมอะไรมาคะ
ครับก็วันนี้เป็นโชว์สนุกสนานครับผมอ่าเพราะว่าจริงๆในซีรีส์เราจะแบบว่า feel ดราม่า feel ขมๆเนาะแต่ว่าวันนี้เราอยากโชว์ความหวานของคู่เราบ้างเนี่ยครับ
อ่า
จะไม่อ่านหนังสือแล้วใช่ไหม
ไม่อ่านแล้วจ้ะ
โชว์อ่านหนังสือเหรอ
โชว์อ่านหนังสือโชว์
พอแล้วพอแล้ว
อ่านมาไปหกตอนแล้วพี่
สุดท้ายใครมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมเพราะว่าเขาเดินทางมากับเราใน อี พี สิบเจ็ดสุดท้าย
เก่งมากบาสไป
ครับก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบสิ่งที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ทีมงานทุกคนผู้กำกับทุกคนตั้งใจนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณจาก
ผู้กำกับเขาบอกว่าเขาเป็นคนเดียว ไม่ใช่ผู้กำกับผู้กำกับและทีมงาน
ไม่ขอบคุณผู้กำกับแล้วกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ทุกคนตั้งใจจริงๆผู้กำกับและทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนตั้งใจจริง ๆ อยากจะขอบคุณ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ว่าในใจมีแต่คำว่าขอบคุณจริงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
พูดกับแฟนมีอะไรพูดกับผู้กำกับมั้ยมีอะไรฝากถึงมั้ยเออมีอะไรฝากถึงมีอะไรฝากถึงผู้กำกับไหม
มีอะไรจะคุยกับพี่นิว
มีอะไรมีอะไรมีอะไรมั้ย
ลองมองมองตาแล้วบอกไป
อย่าปล่อยให้ลุ้นนานนะพี่
อย่าปล่อยให้ลุ้นนาน
ผมลุ้นเยอะมากเมื่อกี้
เราสามารถพูดได้ตรงนี้นะเพราะหลังเวทีเราไม่พูดอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
มีอะไรจะพูดถึงผู้กำกับอีกไหมครับฝากถึงเออถ้าอนาคตมันมีอยากเพิ่มเติมอยาก add อะไรเพิ่ม
อ่ะบีเวอร์บีเวอร์บีเวอร์
บีเวอร์พร้อม
บีเวอร์พร้อมแล้วบีเวอร์
ก็ก็ถ้าอนาคตมีนะครับ ช่วยตัดซีนผมอ่านหนังสือออกไปด้วย
ไม่อยากอ่านหนังสือแล้ว
ทำไมเราเป็นหนอนหนังสือเราไม่ปลื้มเหรอ
ผมรู้สึกว่าทุกคนได้เห็นในมุมผมเรียนไปแล้ว ก็อยากเห็นมุมอื่นๆบ้าง
อ่า
อ่าแล้วก็ถ้ามีจริงๆอยากถ่ายแบบเร็วๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากเจอเพื่อนๆทุกคนแบบเร็วๆ อยากทำงานด้วยกันอีก
อ่าถ้าเป็นไปได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้
อ่า
เราที่อ่านหนังสือเราอ่านจบมา สิบหก อี พี เนี่ย
อ่า
กี่เล่มแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นอ่านอยู่หน้าเดิม
แต่ถ้าสมมติว่าถ้ามีแล้วแบบต้องอ่านหนังสืออีกผมก็ยอมอ่านได้
เออ
ใช่อนาคต
พี่ว่าบอกใคร บอกแฟนหรือบอก
บอก บอกพี่นิวนู่น
คู่เรามีอะไร add เพิ่มไหมถ้าอนาคตมันต้องมี
ซีนแอคชั่นขอเท่ๆนะครับ
เออ
อุ้ยบ้าไม่มีไม่รู้
โอเคค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้อะไรจริง ๆ ใช่ไหม
ได้วันนี้
จะเห็นนะ
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นจริง
เรียงมาก